น้ำมันก็ไหลไง น้ำไหลจักๆเลยเดินดูเดินดูทางอ่าเดินดูทาง เดินดูทางหน่อย เดินดูทางมันจะตกนะ อ่าไปดีๆ
ไป ไปไป
อ่าดูทางดูทาง up อ่าอ่า up and down อ่าดูดูทางด้วย ดูทางก่อนอ่า อ่าดูดู
เอา เอาไว้ทิ้ง
โอเค เก่งมาก ยังอยู่ที่เดิมอยู่ตะขาบอ่ะ ไปบอกให้ <laughs> ชนกันไปบอกให้คุณตาไปร้องเพลงก่อนไปขึ้นไปร้องเพลงก่อน อืม นั่งดูคอนเสิร์ตก่อนนะ นั่งดูคอนเสิร์ตก่อนนะ สวัสดีค่ะ โซดาป๊อป อันละก็โซดาป๊อป โอ้โหโอ้ เต่าปล่อย ตตีคัก เป็นแต่สร้างหักหลายปอนเอ้ย เว้าเป็นปากเป็น เสร็จแล้วค่ะจบแล้วค่ะมาเลยค่ะ กลับบ้านได้แล้วค่ะหาตาเล่ค่ะ จ้า ฮะ รถใครมารถตามมานะอย่าเพิ่งไปนะให้รถจอดก่อนนะ หนูต้องมาตรงนี้ก่อนนะให้รถจอดอ๋อจอดแล้วว่าไม่ใช่ยังยัง หนูมานี่ก่อน หนูขึ้นมาข้างบนก่อนเร็วๆๆอ่ะ
<laughs>
นี่ไงรถอ่ะ ง่ายรถไปแล้วไป มาทีนี้ขึ้นไป ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก มา ขึ้นขึ้นลงลงลง ไม่เอาไม่ให้ไปยืนตรงนั้นมันอันตรายยายไม่ให้ไปนะ เออหนูต้องยืนอยู่ตรงนี้ ฮะ ยายไม่ได้ยินเอาใหม่ มันร้องยังไง เหรอ <laughs> อะไรนะ มันร้องยังไง
ไม่ร้องเลย
ไม่ไม่ยายไม่ได้ยินไง ยายไม่ได้ยินมันร้องไง ไปดูบ้านคุณตาสิเสร็จยังหนูอย่าโยนเข้าไปเดี๋ยวคุณตาว่านะ ไปดูสิ
ไหนดูสิ
เนี่ยไปดูบ้านหลังเนี้ยบ้านคุณตาเสร็จหรือยังเนี่ย ห้องคุณตาเสร็จยัง
อ๋อ มันไม่เท
อืมคุณตาบ้านคุณตาสวยจังเลย อ่ะมีต้นไม้
เราไปดูให้ปะ
ต้นไม้ใหญ่ด้วยอ่ะ
เราไปดูปะเราไปดูปะ
อืม ไปไม่
เราไปดู
ไม่เข้าเข้าไปหรอกไม่เข้าไปน่ากลัวคุณตาไม่อยู่เราเข้าไม่ได้ถ้าคุณตาอยู่เราค่อยเข้านะ คุณตาจ๋าขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ย อืม ปวดโอ้ยแลนไว้หลายเพชร แลนเร็วเร็วพี่น้อง อิ่มแล้วเหรอคะ
หรือว่า
โอเค ไปเนาะ <laughs> ดันประตูก็ได้ จ๋า มันเปิดไม่ได้อะลูก
ค่อยออกไปตรงนี้ดีกว่า ออกไปได้
ออกไม่ได้เลยเหรอ
ออกไปดูดีกว่า
เอาประตูดีกว่า <laughs> เฮ้ยลิงน้อยลิงน้อย อัพมาแล้วเหรอ
หนูรักจะตกที่จุดหน้า
หนู หนูหนูรักแกแต่ที่สุดเลยวันนะพี่น้องจ๋า
แต่หนูรักพี่ปีน่ะ
จ้าอะไร
ไม่ไปด้วยแม่เปิดประตูไม่ได้โดนตับหนูโดนตับแม่
<laughs> อาทิตย์อาทิตย์ละแลน
ติดกับพ่อ เราไม่ไป
แข็งแรงหมดสันแลน
มาแล้
มาแล
ว้
วแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่ออกมาได้แล้ว อันหักเขาอันแม่
แม่นั่งดีกว่า
นั่งนั่งดีกว่าเอ้ยดูน้องเพชรนั่งอ่ะพี่พลอยไปนั่งด้วยอ่ะไปนั่งด้วยอ่ะนั่งด้วยกันโอ้โอ้ยข้างนั่งพี่น้อง
โอ๊ย
โอ้ โอ้โอ้ยไหวไหมโอ้โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่มีคนให้แบบแม่เลย
อืมหนูรักแม่แอนไหมลูก โอ้หนู
แน่นอน
แม่ไหนแม่นอน อันนี้อันนี้พี่พลอยเหรอน่ะพี่พลอยทำอะไรน่ะ เอาอย่าแย่งลูกอย่าแย่งยายบอกให้ขอไงอ่ะ หนูต้องขอเอาหนูอย่าแย่ง นะไหม ไปไหน
พาทวดดีกว่า
อืมดูดูพี่พลอยมีมีมีใครรักยายแตนมั่งนะ
ไม่ไม่ไม่แน่
โอ้โห
ไม่ไม่
เอาอีกแล้วเหรอมันดูดูดูไม่มีคนรักไม่รักยายแตนเลยเหรอคะ รักแม่แอนไหมคะ อุ๊ยเอ้ายังไงแม่มายิ้มป้าป้าพี่มา มาเมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นเลยแม่ อืม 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 อืม
เอาใครมา
อืมถ้ามาทางนี้
โอ้
มาทางนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม อืม
สวยมาก
สวยมาก
เอาเลย
อร่อยเหรอ
บอยเหมือนกัน
ไหน
อยากกินนะ อาทิ้งเลย
อ๋อทำไม
ไม่ต้องกินเลยของกีแตนอยู่นี่ของพลอยอยู่นี่ของกีแตนอยู่นี่
ทำไมอะลูก อ้าว เอาเหรอ
ไม่ใช่ของเพชรนะ
เหรอ
ทิ้งเลย
จ้า
อย่ามากวนกับพลอยเลยนะ เนี่ยทิ้งเลย
สายตาเลย โอ๊ยไม่สงสารคุณตาให้เหรอ
ไม่ถูกทาง
คุณตาเอาให้น่าสงสารนะหนูไม่เหมือนไม่รักคุณตาเหรอ รักคุณตาหน่อยนะ อืม เนี่ย อืม อร่อยไหมคะ
ไม่
โอ้ยไม่เอาค่ะพูดอย่างนั้นไม่น่ารักเลย ไม่ค่ะก็ได้
ไม่ค่ะ
จ้าอุ้ยไม่ทำสายตาอีก ไม่รักยายแล้วเหรอ ไม่รักยายแต่แล้วเหรอคะยายแต่น้อยใจแล้วนะยายแต่ร้องไห้แล้วนะ อืม เออเสียงอะไรอ่ะเสียงรถน้าอาร์ตเหรออุ้ย อะไรอ่ะ
มา
ฮะหมามาขี้ หมามาเยี่ยว หมามาเที่ยวหมาออกกำลังกายไง
มามาพลอยหน่อย
<laughs>
มา มามาหาพลอยหน่อย
โอ้ยน่ากลัวนะ น่ากลัวนะไม่ใช่หมาเรา หมา ไปแล้วเข้าบ้านกันน่ากลัวมากไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว ไปบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านน่ากลัวเฮ้ยหมาตัวใหญ่มากหมาตัวใหญ่มากไปเข้าบ้าน เอาใครมา <laughs> แม่มาแม่มาโอ้หนูไปได้หมวกมาจากไหนอะลูก ไปเข้าบ้านโอ้หมอกระต่ายด้วยไป นี่กระต่ายด้วย อืมเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านกัน
มาแกนหนูเลย
หนูล้มยังไง เว้ยมีกระต่ายด้วยเหรอใครเอากระต่ายมาให้หนู
อาจารย์
จ๋า
ไม่รักหน
โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน
ู
คลิปหน้านะคะเข้าบ้านก่อน มาหม่ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปาวันกินด้วย